รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับชาวหนีเที่ยวกันวันนี้ใครที่เป็นสายปั้นสายอาร์ตห้ามพลาดนะครับเพราะวันนี้เนี่ยผมจะพาคุณผู้ชมไปแนะนำร้านคาเฟ่เล็กๆย่านสาทรที่มีชื่อว่า A Clay Cafe ที่นี่จะมีอะไรน่าสนใจบ้างและมีอะไรให้ทำบ้างนะครับต้องติดตามและท้ายรายการนะครับเราก็จะมี voucher มาฝากด้วยห้ามพลาดนะครับพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาหนีเที่ยวกันครับ ขวดเบียร์
ขวดเบียร์ค่ะที่มันแตกอะตรงสีเขียวเนี่ยค่ะเป็นแบบเบียร์ช้างอันนี้เบียร์ลีโอหรืออะไรอย่างเงี้ย
เข้าใจ moment ละไม่ขายอ่ะเอ้ยแต่ถ้าสมมติมีคนให้แบบ10,000เอาอะ <laughs> ดำชมพู แบล็คพิงค์ นี่สนุกกว่าที่คิดเยอะเลย ตอนแรกคิดว่าไม่หนุกแน่ๆเลย True 5G ผู้ให้บริการอันดับหนึ่งในเอเชียแปซิฟิกเร็วแรงสุดในไทย ข้าวตราฉัตรสะอาดได้ใจปลอดภัยได้ตรารับรอง สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับขอต้อนรับสู่รายการหนีเที่ยวกันนะครับ EP นี้นะครับผมเอาใจคนที่ชอบมานั่งคาเฟ่แล้วก็ทำงานประดิษฐ์ครับซึ่งวันนี้เนี่ยเราอยู่กันที่นี่เลยครับ A Clay Cafe แล้วก็ A Clay Gallery นะฮะดูชื่อนะครับก็สามารถรู้ได้ทันทีเลยครับว่าแน่นอนครับวันนี้เนี่ยเราจะสามารถที่จะมาปั้นดินเผากันนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าที่นี่เนี่ยเขามีอะไรให้เราทำกันบ้างนะครับแล้วก็มีอะไรให้เราดื่มมีอะไรให้เราทานกันบ้างไปดูครับ อ๋อที่นี่นะครับเปิดทุกวันยกเว้นวันพฤหัสไม่ต้องมา เขามีอะไรบ้างนะฮะมีแน่นอนกาแฟชา juice นะฮะเป็น herb ทั้งหลายมี non-caffeine สำหรับคนที่ไม่อยากดื่มคาเฟอีนนะครับโอ้เยอะว่ะ โอ้โหต้องมาถามเจ้าของดีกว่าเพราะว่าตัดสินใจไม่ถูกว่าจะกินอะไรดีนะครับ สวัสดีครับคุณหมายครับ
สวัสดีค่ะ
ที่นี่เปิดกี่ปีแล้วฮะเนี่ย
เปิดมาประมาณ2 ปีค่ะ
อันนี้คือเป็น concept ที่เกี่ยวข้องกับ clay แน่นอนก็แปลว่าดิน
ใช่ ใช่
อันนี้คือทำไมไปเรียนมาล่ะฮะ
อ๋อคือจบคณะมัณฑนศิลป์ค่ะมันจะเป็นภาควิชาหนึ่งในนั้นนะคะเป็นเซรามิกเลย
อ๋อคือจบด้านนี้มาโดยตรงก็เลยเอามาทำเป็นคาเฟ่เป็นอาชีพไปเลย
ใช่ ใช่
นะครับน่ารักดีผมเห็นข้างหลังเนี่ย มันมีให้กินเยอะมากเลยอะ
<laughs> ค่ะ
มันมีแบบ signature ไหม
เอา signature ทานกาแฟไหมคะ
ทานฮะ
ค่ะก็จะเป็นsalt caramel latte ค่ะ
อ๋ออันนี้คือแนะนำเลย
ค่ะมันจะเค็มๆนิดนึงแล้วก็มีหวาน
ลองฮะเอา
ๆ <laughs> ค่ะ
แล้วระหว่างนี้นี่พาผมดูหน่อยได้ไหมครับว่าถ้าเรามาแล้วเราต้องทำอะไรบ้างสมมติผมมาถึงปุ๊บเดินเข้ามา สั่งกาแฟเรียบร้อยแล้วเฮ้ย
สั่งกาแฟเสร็จก็มันจะมีข้างล่างเป็นเวิร์กช็อปค่ะแล้วก็มีข้างบนตอนนี้มีแกลเลอรี่เป็นงานแสดงเซรามิกของอันนี้ค่ะเป็น
ครับ
เหมือนโปรเจกต์แบบว่าขายหนังสือค่ะขายหนังสือเป็นคู่มือปั้นค่ะเป็นอันนี้
ครับ แบบนี้
หนังสือคู่มือปั้นเป็นอันนี้ค่ะแต่ว่าจะขายไปพร้อมดินด้วย
อ๋อเอาดิน
แล้วก็เอาไปปั้นที่บ้านแล้วก็เอามาฝากเผาที่นี่ค่ะแล้วก็อันนี้เป็นโปรเจกต์ที่แบบคนที่ร่วมโปรเจกต์ช่วงแรกค่ะแล้วก็เอามาแสดงงานร่วมกัน
ครับ คือเวลาที่เราปั้นผมอยากรู้พอเราปั้นแล้วเนี่ยแล้วเอากลับมามันไม่เปลี่ยนมันไม่เสียทรงไปแล้วเหรอฮะ
เออมันจะแบบเหมือนพอปั้นเสร็จใช่ไหมคะมันจะต้องรอให้แห้งแล้วเราค่อยขนมาเพราะว่า
คือมันไม่ได้ว่าทำได้เลย
มันต้องรอเวลานิดนึงค่ะ
เช่นถ้าวันนี้ผมมาปั้นก็ไม่ได้หมายความว่าผมจะได้กลับบ้าน
ใช่ค่ะจะประมาณ2-3 อาทิตย์ถึงจะได้กลับบ้าน
2-3 อาทิตย์เลย
ใช่ค่ะเดี๋ยวส่งไปรษณีย์ไปให้
โหคือเป็นงานศิลป์ที่ต้องใช้เวลา
ใช่ค่ะ
แล้วก็ต้องใช้ความอดทนในการรอคอยเนาะ
ใช่ใช่ใช่
น่าสนใจมากเลยพวกนี้คืออันนี้คืองานใครทำครับพวกเนี้ยอย่างเงี้ย
อันนี้คืองานแหวนค่ะเป็น
คุณแหวนทำหมดนี่เลยเหรอ
แล้วก็มีแบบอันนี้ร่วมกับพี่ที่ทำจิวเวลรี่ค่ะเขาทำแบบตัวแหวนมาแล้วแหวนทำหัวอันนี้เป็นของเพื่อนที่เหมือนจะทำเครื่องราง
เฮ้ยไอ้นี่มันเหมือนเขี้ยวเสือหลวงพ่อปานเลย
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยคืออะไรวะ
เหมือนแบบทำ cover มาอีกทีหนึ่ง
เป็น cover เขี้ยวเสือ
ใช่
อันนี้ฮานะเนี่ยเฮ้ยถ้าเขี้ยวเสือของจริงอ่ะตอนนี้ผมเคยเช่าสมัย100,000
เครื่องราง
แล้วก็ผมปล่อยไปประมาณ300,000 กว่ารู้สึกว่าตอนนี้เป็นล้านแล้วมั้ง
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ไหมอันนี้คือกี่บาทฮะ
เห็นเพื่อนบอก อันนี้250ค่ะ
ซูไม่ได้250โอเคมันได้พุทธคุณซูไม่ได้แต่ใกล้เคียงใกล้เคียงเฮ้ยเจ๋งอ่ะ
ใช่ใช่
ฮามากเลยนี่เหมือนเลยอ่ะเฮ้ยนานๆทีผมจะรู้จักเครื่องรางนะผมรู้จักไม่กี่อันนี่มันตอนอันนี้รู้จักอันนี้รู้จัก
<laughs>
นี่แหวนเซรามิก
ใช่ค่ะ
เฮ้ยน่ารักอ่ะแล้วพวกนี้คืออะไรอ่ะแบบคืออันนี้คืองานของคุณแหวนหมดเลยเหรอนี่ด้วยเหรอ
ใช่อันนี้งานแหวนค่ะอันนี้งานรุ่นน้องอีกคนนึงคือจะมีแบบเป็นคนพวกแก๊งเซรามิกก็จะมาฝากขายได้ด้วยอะไร
อ๋อเขามีแก๊งเซรามิกกันด้วยเหรอฮะ
ใช่ค่ะแบบพวกรุ่นพี่รุ่นน้องอะไรอย่างเงี้ยใครทำก็มาฝากขายได้
เอ้ย ผมชอบอันนี้ไอเดียอย่างนี้น่ารักคือสามารถไปแต่งบ้านได้
ใช่ค่ะอันนี้เป็นแบบเหมือนเป็นจานก็ได้หรือว่าจะแบบวางไว้เฉยๆก็ได้ตกแต่งบ้านอะไร
บางคนอาจจะแบบแขวนบนกำแพงเป็นชื่อแฟนสองคน
ใช่ใช่ ได้เป็นชื่อย่ออะไรอย่างเงี้ย
ได้ หรือสมมติเหลอเป็นชื่อลูกเงี้ยไหมสมมติผมเนี่ยอาชิใช่ไหม ACHI ไว้ในห้องอาชิก็ได้เนาะ
ได้
เฮ้ยอันนี้น่ารักว่ะ
ก็หยิบมาใส่แบบใส่ถั่วใส่ขนมอะไรเงี้ยได้
ดีเลยอ่ะอันนี้ดีเลย โอ้ยอย่างนี้ถ้าเกิดตัวไอก็ขาดทุนหน่อย
ใช่ค่ะมันจะแบบเป็นสี่เหลี่ยมเฉยๆ
ตัวไอไม่ค่อยคุ้มแล้วอย่างเงี้ยครับอย่างนี้คือวิธีทำมันต่างกันไหมคือเราแค่เพ้น
ปั้นก่อนค่ะแล้วค่อยมา paint อีกทีนึง
ตอนเพ้นมันเป็นสีอย่างนี้ป่ะ
ตอน paint มันจะเป็นอีกสีนึงค่ะเดี๋ยวเราได้ทำ
ไปดู อยากไปดูอยากไปดูแล้วอยากไปดูแล้วอยากไปดูเราควรไปดูไหนก่อนเราควรไปดู
ไปแกลเลอรี่ก่อนค่ะ
ไปแกลเลอรี่ก่อนไปแกลเลอรี่ก่อน
โอเคค่ะ
นี่ครับอย่างนี้ผมชอบเลยเห็นแล้วสวยเลยอย่างนี้คือมันทำยังไงอะครับ
อันนี้คือใส่ขวดเบียร์ลงไปค่ะอันนี้เป็นแบบ
เอาใหม่ดิขวดเบียร์
ขวดเบียร์ค่ะที่มันแตกอะตรงสีเขียวเนี่ยค่ะเป็นแบบเบียร์ช้างอันนี้เบียร์ลีโอหรืออะไรเงี้ยแล้วก็นี่เป็นแก้วโซดาอะไรเงี้ยก็คือมันผสมกันมันจะหลอมลงไปตอนเผา
เหรออย่างนี้ถ้าเราใช้เป็นขวดไวน์ก็ได้เหมือนกัน
ได้เหมือนกันค่ะมันจะคนละสีมันเขียวคนละโทน
แต่ เอ้ยเจ๋ง
พอเผาเซรามิกตอนเคลือบอะค่ะมันจะหลอมแบบ1,200 องศาอะไรเงี้ย
อ๋อ
แก้วมันจะหลอมเป็นน้ำ
เป็นมันก็จะสวยแบบนี้
แล้วมันก็เลยเป็นอยู่เป็นในรูปแบบแบบอยู่ในพื้นผิวอะ
อ๋อ แต่ต่อ เฮ้ยโอ้โหอย่างนี้เลย อันนี้คือ
งาน500 กรัมของทุกคนค่ะ
500 กรัมแปลว่าอะไร
จำนวนดิน
จำนวนเคล
จะแบบมีชื่อเป็นคนๆไป ก็ เหมือนเป็นกลุ่มเพื่อนแล้วก็เป็นศิลปินที่รู้จักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
และนี่คือแบบเป็นงานศิลปะเลยตั้งใจให้เป็นแบบนี้คือไม่ได้มีฟังก์ชันในการใช้ก็คือเป็นโชว์
แล้วแต่คนค่ะบางคนก็จะเป็นจานหรือว่ามีเป็นถ้วย
เพราะอย่างนี้มันไม่มีฟังก์ชันในการใช้นี่ใช่ไหม
อันนี้ไม่มีฟังก์ชันค่ะเป็นแบบ
ไม่มีเนาะพวกนี้ก็ไม่มี
ใช่เป็นประติมากรรมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อนี่เก็บของได้
อันนี้มีฟังก์ชันคือใส่ได้
ไม่ใส่อะไรวะเล็กแค่นี้
จิ๋วๆค่ะ
ผมโอ้ยยังอุตส่าห์เปิดได้อีก
เขาเป็นเหมือนตุ๊กตารัสเซียค่ะที่มันซ้อนๆกันอยู่ข้างใน
อย่างเงี้ยเขาขายไหมฮะ
ขายค่ะ
เขาขายเท่าไหร่อะฮะอย่างเงี้ยหรือว่า
แล้วแต่ความพอใจของคนทำเลยค่ะใช่บางอันก็ไม่ขายก็
ความพอใจของเขาและเรา อ๋อ ทำมาโชว์แต่ไม่ขาย
ใช่ใช่แบบว่าเหมือนร่วมโปรเจกต์ด้วยกันเฉยๆอะไรเงี้ยแต่ว่าอยากเก็บืงานไว้อะไรเงี้ยอาจจะเป็นชิ้นแรกของเขาอะไรเงี้ย
อ ม อ๋อ
เหมือนอย่างอันนี้ก็เป็นแบบลูกของรุ่นพี่ค่ะ
ไหนครับ
ชื่อจงอางค่ะชื่องานชื่อไม้กางเขนแห่งมนต์ดำประมาณ3 ขวบอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อน้อง3 ขวบทำเหรอ
ใช่ก็มี3 ขวบเป็นคนนี้เด็กสุด
อื
อันนี้คือแม่เขาค่ะที่ทำนี่เป็นเสือไม่มีตา
ม อ๋อ
อันนี้ของพี่เมธีโมเดิร์นด็อกค่ะ
อ๋อเหรอ
2 ชิ้นนี้ของพี่เมธี
ดูเก๋ดีนะครับหมายถึงว่ามันดูมีแบบสีสันเยอะแล้วมันมีการแปะลงไป
ใช่เขาชอบใช้สีเยอะ
อันนี้ไม่มีฟังก์ชันเหมือนกันโชว์
ใช่ค่ะเป็นแบบว่าเหมือนตกแต่งเป็น
ตกแต่งบ้านหรือผนังหรือ
ใช่เหมือนงาน paint อย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าอันนี้เป็นเซรามิก อันนี้ของแหวนค่ะ
นะฮะ ทำเองนี่คืออะไรฮะ
ใช่ใช่ อันนี้ก็ใส่ขวดเบียร์เหมือนกันอันนี้เป็นแบบว่าเหมื
อ๋อจริงด้วย
อนความรู้สึกของปี2020ค่ะ
ยังไงฮะมันไง
เป็นแบบว่าเหมือนมันแบบอันนี้มันเป็นภูเขาอะค่ะอยู่บนตามันจะแบบว่า เหมือนมันจะยากๆหน่อยอะหมายถึงปี2020ที่ผ่านมาแล้วปีนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ไล่ข้างบนนะฮะ
ข้างบนก็เป็นแบบเหมือนเมฆหมอกอะไรอย่างเงี้ยคือทุกอย่างมันแบบดูไม่ได้เคลียร์ค่ะ
อ๋อ
แต่ว่ามีแมวก็คือแมวเป็นแมวที่เลี้ยงอยู่แล้ว
แล้วแมวก็เลยไปอยู่บนนั้น
ใช่ใช่เป็นกำลังใจอะไรประมาณนี้
อันนี้มีความเป็น มันมีความอาร์ตถูกนะ <laughs> ต้องอธิบายกันทำไมบางงานมันออกมาเงาเงา
อ่า
ซึ่งโอเคมันเข้าเงาเงานี่มันออกมาด้านๆมันก็ทำไง
ด้าน ด้านคือไม่ได้เคลือบค่ะมันจะมีเคลือบใสใช่ไหมคะ
มีเคลือบด้วยเหรอครับ
ถ้ามีเงาเงาอย่างเงี้ยก็คือเคลือบใสถ้าไม่ได้เคลือบก็จะเป็นแบบนี้
แต่ถ้าสมมติเราทำจานแล้วเราไม่เคลือบมันก็กินไม่ได้ดิ
กินได้ค่ะแต่ว่ามันอาจจะแบบใช้งานได้
แล้วมันจะไปซึมอยู่ในนั้น
ไม่ดีมันไม่ซึมค่ะเพราะว่าเหมือนมันเผาในไฟสูงแล้วแต่ว่าเหมือนเวลาล้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันอาจจะแบบเป็นรอยง่ายกว่า
อ๋อก็คือ
เคลือบมันจะช่วยแบบช่วยทำให้ทนทาน
โอ้ เฮ้ยงานน่ารักหลายอันเลยอะครับผมอยากรู้เฉยอย่างเอาพี่เมธีเขาขายไหม
ขายค่ะ
เท่าไหร่อะ
เดี๋ยวไปดูราคา
ไปดูอยากรู้
ที่เมทีเหรอคะ
ไม่ใช่ นี่เรามี list ราคาอยู่
ใช่มี list ราคา เออตัว M ตัว M
เฮ้ยผมเห็นมีอันหลายหมื่นเลยเว้ย
ที่เมทีขาย9,000กับ12,000ค่ะ
อันนี้แบบยังพอราคาไปได้แบบเฮ้ยบางอันแบบ 4-5 หมื่นเลยอะ คือถ้ายืนตรงนี้ถือว่าจะมงลงเท่านั้น
อ๋อมีมงลงใช่ค่ะ
มงลงเลยอันนี้นะฮะอันนี้คือจากใครฮะเนี่ย
อันนี้ของน้องที่ร้านข้างล่างเป็นน้องเรียนเซรามิกเหมือนกันค่ะเป็นแบบว่า
น่ารักเชียร์เนี้ย
เป็นคุณครูที่นี่ด้วย
มงกุฎนี้เท่าไหร่ฮะ
ไม่ขายค่ะเขาไม่
ไม่ขายด้วย ร้ายจริงๆ
อันนี้ก็ของเพื่อนค่ะ
อ๋อ ดูดีนะฮะ
อันนี้เป็นนักเรียนจริงๆใช่ที่ซื้อ
อันนี้คือนักเรียนของคุณแหวนเหรอ
ใช่ค่ะซื้อหนังสือไปแล้วก็ปั้นมาปั้นที่นี่ค่ะ
คนที่มาเรียนส่วนใหญ่เนี่ยอายุเท่าไหร่ประมาณไหนมันมีแบบเอชกรุ๊ปผู้ชายมีไหม
เออ มีค่ะมีแบบว่าถ้าผู้ชายก็ส่วนใหญ่จะมาเป็นคู่กับแฟนมาเป็นเพื่อนแฟนอะไรเงี้ยปั้นด้วย
ผู้ชายมาคนเดียวนี่คือไม่ใช่ผู้ชาย
ผู้ชายมาคนเดียวไม่ค่อยมีค่ะ
<laughs> ครับ ไม่มีเลยใช่ไหม
นอกจากจะแบบว่ามาปั้นของขวัญให้แฟน
โอ้น่ารักเว้ย
แล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นแม่ลูกอะไรเงี้ยแล้วหรือแบบเป็นกลุ่มแบบสาวๆที่แบบว่านัดเพื่อนกันมาปั้นให้แบบ เหมือนอยากทำของใช้เองอะไรเงี้ย
มีต่างชาติไหม
ต่างชาติก็มีค่ะ
อ๋อสนุกจัง สนับสนุนโดย True Vision มองโลกได้ล้ำกว่า ผลิตภัณฑ์อาหาร CP นี่ เดินลงมาจากข้างบนนะครับก็ มาถึงชั้นลอย ชั้นลอยนี่คือเอาไว้
เป็นที่นั่งทานกาแฟทานขนมอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็จะเป็นของที่ ขายด้วยแล้วก็มีซีดีของเพื่อนเป็นเพื่อนทำดนตรีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีงานเพื่อนด้วยแล้วก็ มีงานตัวเองด้วยค่ะหลายๆอย่าง ก็จะมีงานรอบๆค่ะแบบมีจานมีแก้วอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นงานของที่ร้าน
นี่ไงที่บอกด้านนี้ที่เป็นชื่อคนได้ อร่อยดีครับตื่นเลย กำลังง่วง
มันจะเค็มๆหน่อยๆอะค่ะ
ๆฮะเดี๋ยววันนี้จะให้ผมทำอะไรนะ
ให้ปั้นจานหนึ่งใบค่ะเดี๋ยวเราจะปั้นดินอันนี้ใช่ไหมคะแล้วก็เดี๋ยวทาสีสีมันจะเป็นแบบนี้ค่ะจะมีสีให้เลือก
ครับ
ว่าเราแบบ
เอ้ ย
อยากทาสีไหนทาได้ทุกสีค่ะ
โอ
แต่ว่าตอนทามันจะเป็นตุ่นๆค่ะเป็นแบบถ้วยเป็นสีแบบตุ่นๆ
้
แบบอะไรแบบนี้ค่ะมันจะเป็นสีน้ำดินแล้วก็
ได้
เดี๋ยวพอเผาเสร็จอะมันจะเป็นสีนี้อันนี้คือสีที่ทดลองที่เผาเสร็จแล้วมาให้ดูเอามาให้ดูก่อน
อ๋อครับ
ค่ะ
ต้องทำไงบ้างครับ
แล้วแกะออกมาได้เลยค่ะ
มือใหม่จริง มือใหม่จริง
<laughs> มีแบบอยากได้จานทรงไหนไหมคะแบบว่า วงกลมสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมหรือเป็นแบบ ตัวหนังสือหรือว่า
คือ เอาไปใช้ได้จริงคือผมอยากได้ใช้ได้จริงไม่เอาเป็นกลมๆได้ป่ะ
ใช้ได้จริงค่ะ ใช้ได้ เป็น free form ได้หมดเลย
จานที่บ้านไอ้แบบพวกเลอโคเซตอะที่มันจะเป็นทรงแบบอย่างเงี้ยทรงอย่างเงี้ย
อ๋อลีลีเหรอ
ทรงมารีลีแล้วก็ผมชอบใส่แบบสมมติ ข้าวหน้าไก่
อืม
หรือข้าวแกงกะหรี่อะไรเงี้ยเวลาใส่ลงไปมันจะมีน้ำแบบเยอะๆมันจะเป็นเหมือนกับมันจะเหมือนไม่รู้ว่าลีลีถ้วยๆแล้วมีที่จับสองข้างอย่างเงี้ย
อ่าได้ค่ะ เดี๋ยวเอาดินมาเพิ่มดีกว่าอีกอัน
เอาแล้วเว้ย สนุกละยังไม่ทันทำสนุกละ คือมันจะอย่างเงี้ยฮะ
ใช้สองก้อนดีกว่า
แต่ว่าแค่นี้ฮะแค่นี้แค่นี้แค่นี้เอาแค่นี้เอาแค่นี้เพราะผมจะเอาเข้า
ได้ค่ะ ได้
air fryer ให้ได้ด้วย
โอเค
เพราะว่าเวลาเราใช้บางทีผมไปอุ่นใน
ได้
air fryer
งั้นประมาณนี้กำลังดีค่ะแล้วก็เดี๋ยวก่อนปั้นค่ะจะต้องนวดดินค่ะนวดก็คือกดลงไปกับโต๊ะ
นวดดิน
เหมือนนวดเพื่อให้มันอากาศมันออกมา
คือให้มันติดกันให้มันติดกัน
ให้ลอง จะรีบ
ไอ้ดินพวกนี้นี่คือมันมาจากไหนฮะเนี่ย
ดินอันนี้คือซื้อจากโรงงานเลยค่ะมันสำเร็จมาเป็นเขาเรียกว่า stoneware ค่ะ stoneware มันจะอยู่ระหว่างอิฐที่เป็นสีส้มที่เป็นกระถางต้นไม้อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
อ่า
porcelain
อ่า
จะแบบคุณภาพดีกว่าอันนี้แต่ว่าอันนี้จะอยู่ตรงกลางระหว่างสองอันนั้นระหว่างอิฐกับ
เอา
porcelain ใช่ค่ะแล้วก็เดี๋ยวเราใช้อันนี้กลิ้ง
อ๋อโอเคงั้นเดี๋ยวลองฮะ
เดี๋ยวให้ลองกลิ้ง
แล้วมันจะได้
ต้องค่อยๆกลิ้งค่ะแบบว่ากลิ้งเสร็จแล้วก็จับดูว่าแบบตรงไหนหนาตรงนั้นต้องกลิ้งเพิ่มอะไรอย่างเงี้ย เหมือนมันจะมีพวกริ้วๆมันจะมีริ้วๆตรงนี้ค่ะก็คือแบบเอาน้ำลูบ
ตายแล้วมันเริ่มใหญ่ไปเว้ยเฮ้ย ต้องตก มันเริ่มใหญ่ไปแล้วเนี่ยทำไงดีอะ
ๆไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวมันตั้งขึ้นมามันน่าจะ
มันก็จะเล็กลงใช่ไหมฮะอันนี้คือความหนามันไม่เท่ากันดู
เล็กลง ใช่ค่ะต้องลองจับดูเดี๋ยวให้ฝั่งเนี้ยเป็นก้นจานค่ะเดี๋ยวให้คุณฟุกเซ็นลายเซ็นไว้
โว้วสนุกแล้ว
เนี่ยเซ็นตรงไหนก็ได้ค่ะแต่ว่าเดี๋ยวมันจะกลายเป็นก้นจานเดี๋ยวเราพลิก
นี่คือก้นนะฮะ
ด้าน แล้วก็เดี๋ยวเราพลิกด้านเอาด้านเมื่อกี้ที่เซ็น
เข้าใจมุมเข้าใจ moment ละไม่ขายอะ แต่
ใช่ไหมมันแบบว่า
เอ้ยทำอันแรกไปขายได้ไงเฮ้ยแต่ถ้าสมมติมีคนให้แบบ
ตั้งใจ
เอาอะ
เอา
<laughs> ดูทำไม
เดี๋ยวทำใหม่ได้
เออเออถ้าพัน2-3 พันเริ่มคิดละถ้า10,000นี่เอาไปก่อนเลย
แล้วก็ อันนี้เราก็จะตั้งขึ้นมาค่ะตั้งขึ้นมาคือแค่แบบเหมือนประคองมันขึ้นมาแต่ว่าไม่ต้องบีบ
อ่าดีฮะ มันก็คือตามใจเรา
ใช่
แต่มันจะเล็กลงอยู่แล้วโดยธรรมชาติใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะมันจะเหมือน
ย่อส่วนสักกี่เปอร์เซ็นต์
หดลง 15% ค่ะ
15%
แล้วก็เหมือนมันจะมีรอยๆตรงแบบ ตรงข้างในค่ะให้เอาน้ำลูบๆนิดนึง
โอ้ ผมเคยเรียน pottery แล้วเพิ่งนึกออก ที่อเมริกา มันบังคับ เคยปั้นหม้อมาแล้วทีหนึ่ง ทีนี้
ทีนี้ก็เดี๋ยวปั้นหูก่อนก็ได้
<coughs> ได้ครับ
เอาดินตัวนี้ปั้น
โอ้ไม่นึกไม่ออกเลยว่าไง
ตอนต่อค่ะต้องใช้นี้
ไม่ทันละ
อันนี้เขาเรียกว่าน้ำสลิปค่ะน้ำสลิปก็เหมือนใช้แทนกาวตอนที่ปั้นนะคะแบบเอาไว้แปะ
อ๋อ
ก็ทาไปตรงที่เราจะแปะ ก็แปะเข้าไปเลย อยากได้สีอะไรบ้างเดี๋ยวแหวนเตรียมสีให้
ดำชมพู แบล็คพิงค์ ครึ่งครึ่ง หมายถึงว่าเราสามารถเลือกได้ใช่ไหมฮะว่าตรงไหนชมพูตรงไหนดำหรือไงโอเค
ใช่ค่ะ ถ้าทาตรงไหนไปแล้วอ่ะก็เหมือนต้องแอบจำไว้หน่อยว่าแบบตรงที่ทาแล้วหรืออะไรเงี้ยมันจะต้องทาประมาณ2รอบค่ะเนี่ย
นี่คือมันเป็นสีดำใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเผา
ไอ้สีดำเนี่ยมันพอดูเชื่อนะว่าเป็นสีดำ แต่ไอ้ชมพูมันดูไม่เชื่อเลย มันชมพูยังไงวะ
ชมพูนี่ค่ะ
โม้ชัดๆอันนี้ทา
ต้องรอเผาเสร็จ
รอบสอง เลอะเลอะเลอะ
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยว
เดี๋ยวก็ทับดำ
ใช่เดี๋ยวเอาทับดำทับ
โอเคอย่างนี้ก็คือทาทีเดียวก็จบแล้วมั้งฮะหรือว่าไง เพราะมันก็
ต้องรอหมาดๆแล้วค่อยซ้ำอีกทีค่ะ
โอเคงั้นเราไปข้างๆเลยเนาะ
ใช่ค่ะไปข้างๆ
อย่างผมเนี่ยครับที่มาเรียนอย่างเงี้ยมาลองทำแบบนี้ครับคุณแหวนคิดยังไงอะครับ
อ๋อมันจะมีคอร์ส1วันค่ะก็คือใช้สีแบบนี้ค่ะ
หนึ่งวันใช้สีแบบนี้
จะ 2,000 บาทค่ะปั้น 2ชั่วโมงแล้วก็
อ๋อ
paint อีก2ชั่วโมงค่ะแล้วก็มีแบบ2วันค่ะ2วันก็จะ3,000 บาทจะเป็นแบบเผาแบบนี้มาให้แล้วค่อยมา paint ด้วยถาดสีแบบด้วยสีอีกแบบนึงแล้วก็มีแบบเป็นเครื่องปั้นที่เป็นหมุนๆนะคะมันจะอยู่ข้างล่าง
อ๋อ อ๋อ ที่แบบโกสอย่างเงี้ยเหรอ
จะมาได้4คน ใช่ใช่ใช่ค่ะ
<laughs> คุณผู้ชมเห็นเตายังอ่ะ ผมอยากคุยเรื่องเตาอันนี้เราต้องทำเหล็กไหมรอ
เดี๋ยวรอค่ะเดี๋ยวไปคุยเตาก่อนก็ได้
แป๊บหนึ่งเนาะ ไปคุยเรื่องเตาก่อนผมอยากรู้เรื่องเตามากเลย อ่ะระหว่างนี้ไปดูเตากัน
ล้างมือด้วยค่ะ
ล้างมือก่อนนะฮะ
ล้างมือข้างหน้านี่ได้เลย
ล้างมือ
นะคะสบู่อันนี้ เตานี่คือมันเพิ่งเผาเมื่อคืนค่ะมันก็เลยจะร้อนๆห้องนี้
อ๋อนี่คือมันค้างร้อนนานขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะเนี่ยมันขึ้นว่า N คือมันเผาเสร็จแล้วตอนนี้639องศา
หมายถึงว่าเผาเสร็จแล้วยัง600กว่าอยู่เนี่ยนะ
ใช่ค่ะแต่เพราะว่ามันเหมือนมันต้องรอให้เย็นแล้วถึงจะเปิดได้อันนี้เผาเคลือบมันเผาถึง1,200แล้วตอนนี้มันลดลงเหลือครึ่งหนึ่งอะ
คือคุณ แหวนหยุดตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะ
เมื่อคืนตอนประมาณ4 ทุ่มกดเผาอะไรเงี้ย
แล้วมัน auto เองหมายถึงว่ามัน auto ถึง1,200แล้วมันจะ
ใช่ใช่
reduce ของมันเองพอถึง1,200ปุ๊บมันก็นิ่งอยู่ประมาณกี่นาที
ใช่ ใช่ค่ะ ตัดแล้วก็ ประมาณ10 นาทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วมันก็จบ
ตามระบบที่เซตแบบ
แล้วก็เซตไว้
ใช่ใช่ค่ะแล้วก็หยุดเผาแล้วตอนนี้มันก็คือเป็นอุณหภูมิลง เหมือนจะดูข้างในได้ค่ะว่าแบบเหมือนมันยังแดงอยู่
แล้วคำถามผมหน่อยอยากถามเพิ่ม
ในเตามันยังแดง
คนมากไงฮะ
<laughs> ขนมาคือยื่นเคนเข้ามาในบ้านแล้วก็
เหรอ
โรยเตาลงมา
แล้วมันต้องใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
มันจะมีหลายไซส์ค่ะเตามันจะมีแบบเล็กๆก็มีหรือว่าใหญ่ใหญ่เท่าห้องนี้ก็มี
อ๋อ อ๋อเหรอฮะนี่มัน
พวกโรงงานก็จะใหญ่มาก
ยิ่งใหญ่ ใช้เวลานานแค่ไหนถึง 1,200 เนี่ยมันใช้เวลา
ประมาณ11-12 ชั่วโมงค่ะ
กว่ามันจะขึ้นไปถึง 1,200 เหรอ
ขึ้นแบบชั่วโมงละ100 องศาอย่างเงี้ยค่ะ ขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็พอเผาเสร็จก็เตาก็จะหยุด
อ๋อ แล้วตอนนี้ก็ค่อยๆลดลง
ใช่ใช่ค่ะ
โอเค 4 ทุ่มก็เสร็จประมาณ 10 โมง
ใช่ค่ะ
ค่าไฟเท่าไหร่ครับ
<laughs> ค่าไฟเป็นหมื่นเลยค่ะ
โอ้ค่าไฟต้องแพงมากเลยเนาะ
แพง
เฮ้ย โอ้สุดยอดเลยอ่ะ นี่สนุกกว่าที่คิดเยอะเลย ตอนแรกคิดว่าไม่หนุกแน่ๆเลย ครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณแหวนมากนะครับที่มาดูแลนะครับแล้วก็นี่มาสอนด้วยนะครับและวันนี้ก่อนจะจากกันนะครับคุณแหวนมี voucher ให้ด้วยเป็นอะไรนะ
เป็นส่วนลด300 บาทค่ะ ในใช้ในร้านได้เลยค่ะซื้อเซรามิกก็ได้หรือว่าจะเวิร์กช็อป
เฮ้ยน่ารักอะใครอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่ค่ะ
น่ารักจังเลย
3 รางวัลค่ะ
ครับก็เข้ามาร่วมสนุกได้นะครับในFacebook และ Instagram ของหนีเที่ยวกันนะครับสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ ทำมือหมดเลยใช้เวลานานแค่ไหนอะ
2 ปีค่ะ ที่เป็นเกียรติประวัติเลยคือติดตั้งอยู่ในอาคารรัฐสภา
รูปหลายแนวมาก มีผลไม้มีต้นไม้มีโป๊ะมีวิวเก่งมากเลยอ่ะ คือไม่มีเหตุผล
ใช่ค่ะ
จะทำที่นั่งเล่นก็ทำ
ใช่ค่ะ